สวัสดีครับ เอ็น STudio ครับผม channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้า สวัสดีไปยังพี่ๆน้าๆสายบันเทิงทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมมาทดสอบการใช้งานนะครับผมทดสอบสัญญาณ ทดสอบน้ำเสียงสำหรับตัวไมค์ลอยตัวออกใหม่ล่าสุดของ Micro TEch นะครับผมGM ตอง 5A นะครับผมตัวนี้ เป็นไมค์ลอยอัปเดตล่าสุดเลยนะครับผมสำหรับแบรนด์ Micro TEch นะ GM ตอง 5A นะครับผมตัวนี้สามารถจูนคลื่นได้นะครับ สามารถจูนคลื่นเปลี่ยนสัญญาณได้นะครับผมตัวนี้ รูปลักษณ์หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผมถือว่าออกแบบมาได้สวยงามเลยนะครับ เผื่อมีพี่ๆนานาอาจารย์ท่านใดหาใช้งานนะครับผม Micro TEch GM ตอง 5A นะครับผมตัวนี้เป็นกล่องเก็บนะครับกล่องเก็บก็เป็นตัวรุ่นใหม่นะครับผม นี่สวยๆเลยนะครับคลิปนี้จะมาลองทดสอบสัญญาณให้ดูนะครับผมแล้วก็ให้กับพี่ๆนานาได้ฟังน้ำเสียงนะครับผมน้ำเสียงเป็นยังไงบ้าง ดูดเสียงดีไหมนะครับผมสินค้าใหม่มือหนึ่งนะครับผมประกันศูนย์1ปี นี่พี่ๆนานาท่านใดซื้อไปก็สแกน QR code ตรงนี้นะครับผมเพื่อรับสิทธิ์ประกันนะครับ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับ ชุดนี้ 3,500 บาทนะครับผมเป็นสินค้าใหม่มือหนึ่งนะ คลิปนี้เรามาทดสอบสัญญาณให้ดูนะครับผมทดสอบน้ำเสียงให้ดูนะครับ
เช็คทดสอบแล้ว1 2 3 4 check one ทดสอบ สวัสดีครับ check two ทดสอบทดสอบ check one ทดสอบทดสอบ
ตัวนี้เป็น volume ความแรงของเสียงนะครับเนี่ย volume ระดับเสียง
เช็คเช็คทดสอบแล้ว1 2 3 4เช็คทดสอบ
นี่ไมค์ที่หนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราลองเดินดูสัญญาณด้วยนะครับผมให้กับพี่ๆนะได้รับชมนะครับ ดูเสียงดีมากนะครับ ตัวนี้ผม test แล้ว
เช็คเช็คทดสอบแล้ว1 2 3 4เช็คสวัสดีครับ สวัสดีครับ check one ทดสอบแล้ว1 2 3 4 5 check two สวัสดีครับผม check one ทดสอบ1นะครับผมก็น้ำเสียงนะครับผมตัวนี้ไมค์ลอย GM ตอง 5A นะครับผมเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมเช็คเช็คทดสอบทดสอบ
อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวลองเดินดูสัญญาณนะครับผม อ่ะโอเค เดี๋ยวซื้อไป2ไมค์2ไมค์
เช็คเช็ค one ทดสอบทดสอบ
อ่ะโอเคลอง test ก่อนลอง test ก่อนอ่ะ
เช็คเช็คทดสอบเช็คเช็ค
อีกหนึ่งไมค์
เช็คเช็คทดสอบ
อ่ะไปเดินเดินเออเดินเดินพูดไปด้วย เดินพูดไปด้วย อ่ะไป
เช็คเช็คทดสอบเช็คเช็ค ทดสอบเช็คเช็ค
อ่ะไปไปเดินไปเลย
เช็คเช็ค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดินไปถ่ายตรงสะพาน
เช็คเช็ค
อ่ะ
เช็คทดสอบเช็คเช็ค เช็คเช็คทดสอบเช็คเช็ค เช็คทดสอบเช็คเช็ค ฉีกฉีกทดสอบฉีกฉีก
อ่ะเดี๋ยวลองเดินไปดูนะครับผม
ทดสอบฉีกฉีก ฉีกฉีกทดสอบฉีกฉีก ทดสอบฉีกฉีก ฉีกทดสอบฉีกฉีก ฉีกฉีกทดสอบฉีกฉีก ฉีกทดสอบฉีกฉีก ทดสอบฉีกฉีก ฉีกฉีกทดสอบฉีกฉีก
อ่ะตรงสะพานตรงสะพาน โอ้นี่ก็
ฉีกฉีกทดสอบ
ระยะค่อนข้างไกลเลยนะครับผม
ฉีกฉีก
นี่คลื่นยังดีอยู่นะครับ น้องมันอยู่ตรงสะพานนะครับนี่
ฉีกทดสอบ ฉีกฉีก
อ่ะเดี๋ยวไปฟังน้ำเสียง
ฉีกฉีกทดสอบ ฉีกฉีกทดสอบฉีกฉีก ฉีกทดสอบฉีกฉีก ฉีกฉีกทดสอบฉีกฉีก
อ่ะโอเคครับผมสัญญาณดีเลยนะครับตัวนี้นะ นี่น้องมันอยู่สะพานนู้นเลยครับผมไกลๆเลยฮะ ก็ถือว่าสัญญาณดีเลยนะครับผมตัวนี้ สำหรับพี่ๆนาๆท่านใดหาใช้งานนะครับผมสัญญาณดีนะครับสัญญาณ 100 เมตรได้สบายนะครับสำหรับตัว Micro Tech GM ตอง 5A นะครับ พี่ๆนาๆท่านใดหาใช้งานนะครับผมคลิปนี้มาทดสอบสัญญาณให้แล้วนะครับผม สัญญาณ 100 เมตรได้นะครับสัญญาณ 100 เมตรได้สบายนะครับ เป็นไมค์ลอยตัวใหม่ของ Micro Tech นะครับผมรหัส GM ตอง 5A ราคาอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับผม ราคาอยู่ที่ 3,500 บาทต่อ 1 ชุดนะครับเสียงหนาเสียงดีนะครับผม เอาไว้ร้องเล่นคาราโอเกะนะครับรับงานเครื่องเสียงเครื่องไฟ พี่ๆนาๆท่านใดที่กำลังหาไมค์ลอยนะครับคุณภาพเสียงดีๆราคาถูกนะครับผมก็มีมาแนะนำนะครับซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมของแบรนด์ Micro Tech รหัส GM ตอง 5A ชุดละ 3,500 บาท ฝากไว้กับพี่ๆนาๆของเราด้วยนะครับผมท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามสั่งซื้อได้เลยนะครับผมที่เบอร์ 065 336 4269สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ